จากกฎข้อที่หนึ่งนะคะในกฎข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะสามารถหา พลังงานรวมทั้งหาการเปลี่ยนแปลงของพลังงานได้ นะคะแต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะทำนายการเปลี่ยนแปลงหรือทำนายการเกิดของปฏิกิริยาได้ ซึ่ง กฎเทอร์โมไดนามิกส์ข้อที่สองนะคะจะเป็นกฎที่ช่วยให้เราสามารถทำนาย การเปลี่ยนแปลงได้ทีนี้ก่อนที่จะไปทำนายนะคะอาจารย์อยากให้เรารู้จักคำสองคำนะคะอันที่หนึ่งก็คือคำว่า spontaneous นะคะ spontaneous ก็คือกระบวนการหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเองได้ ในขณะที่อีกคำหนึ่งนะคือคำว่า non spontaneous ก็คือกระบวนการที่เกิดขึ้นเองไม่ได้ ทีนี้ เวลาที่เขาสังเกตธรรมชาตินะคะเขาพบว่านะคะในกระบวนการที่เกิดขึ้นเองได้นะคะหรือกระบวนการ spontaneous เนี่ยมักจะพบในกระบวนการที่คายพลังงาน มักจะพบนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าทุกอันที่คายนี่เกิดขึ้นเองได้นะแต่บอกว่า ในส่วนใหญ่ที่พบนะคะที่พบว่าเกิดขึ้นเองได้มักจะเป็นกระบวนการที่คายพลังงาน กับอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ กระบวนการที่เกิดขึ้นเองได้มักจะมีความไม่เป็นระเบียบเพิ่มขึ้น ทีนี้สำหรับกฎข้อที่สองนะคะตัวแปรที่อาจารย์อยากให้เรารู้จักนะคะคือตัวแปร entropy ใช้สัญลักษณ์ตัว S ตัวใหญ่นะคะซึ่ง entropy คือค่าความไม่เป็นระเบียบนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า disorder หรือหนังสือบางเล่มใช้คำว่า chaosity นะคะแปลว่าความยุ่งเหยิงความไม่เป็นระเบียบนะคะ คราวนี้ สำหรับการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือปฏิกิริยาที่เป็นแบบ spontaneous นะคะ คอนเซปต์ของมันก็คือว่าถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนแปลง ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเกิดขึ้นเองได้ในทิศตรงกันข้ามจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ นะคะ เช่นถ้าเราดูตรงนี้นะคะเราบอกว่ามีของแข็ง แล้วเราปล่อยทิ้งไว้นะคะแล้วของแข็งเนี่ยสามารถจะเป็นของเหลวได้รวมทั้งของเหลวก็สามารถกลายเป็นแก๊สได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะจากของแข็งของเหลวและแก๊สเนี่ย พบว่าค่า entropy สูงขึ้นนะคะมันสามารถเกิดขึ้นเองได้เราตั้งทิ้งไว้ถูกไหมคะตั้งทิ้งไว้โอเคในในกรณีของแข็งบางชนิดเนี่ยมันเสถียรมากการที่ทำให้มันเป็นของเหลวเนี่ยอาจจะยากแต่ถ้าเป็นของบางชนิดนะคะเราตั้งของเหลวเอาไว้สามารถที่จะ มันสามารถที่จะระเหยกลายเป็นแก๊สเองได้แต่ไม่มีนะคะที่เราตั้งแก๊สเอาไว้แล้วท้ายที่สุดมันจะ กลับมาเป็นของเหลวหรือกลับมาเป็นของแข็งมันจะไม่มีนะคะ คราวนี้ตัวแปร entropy นะคะตัวแปรตัว S เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะหาการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราสามารถหาได้เหมือนกับตัวแปร delta H แล้วก็ delta E นะคะเพราะว่า S เนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรสภาวะหมายความว่าเราสามารถเอาค่าสุดท้ายตั้งลบด้วยค่าเริ่มต้นได้ นะคะ คราวนี้มาดูนะคะ นักศึกษาจะต้องสามารถทำนายได้นะคะว่าระบบ ที่ที่เรากำลังสังเกตอยู่เนี่ยควรจะมี delta S เป็นบวกหรือ delta S เป็นลบ นะคราวนี้อาจารย์จะพาดูอันที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างระบบที่มี delta S เป็นบวกนะคะหมายความว่าความไม่เป็นระเบียบเพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่น การแพร่ของ solute ใน solvent delta S เป็นบวกจากที่มันเป็นระเบียบนะคะเป็นแค่ตัวถูกละลายอยู่หลังจากนั้นมัน แพร่ไปในตัวทำละลายดังนั้น delta S มันเพิ่มขึ้นนะคะหรือเกลือละลายน้ำจากที่เป็นของแข็งแล้วพอมันละลายมันก็จะมีความไม่เป็นระเบียบเพิ่มขึ้นคราวนี้มาดูตัวอย่างระบบที่เป็นลบ delta S ลดลง นะเช่น แก๊สละลายน้ำตอนแรกแก๊สมันแพร่กระจายได้ทุกทิศทางถูกไหมคะแล้วพอเราเอาไปให้มันละลายในน้ำทั้งแก๊สมันอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ดังนั้น delta S มันลดลงนะคะ delta S ติดลบหรือในกรณีที่เป็นปฏิกิริยาด้านล่างนะคะ เริ่มต้นมีแก๊สอยู่สองโมลบวกกับหนึ่งโมลนี้กลายเป็นสามโมล หลังจากนั้นมาทำยากันแล้วเหลือแค่สองโมลดังนั้นความเป็นระเบียบของมันมีค่ามากขึ้น delta S ติดลบหา delta S ลดลง คราวนี้นิยามของ entropy นะคะอาจารย์จะไม่ พาพิสูจน์นะคะว่า S หามาได้ยังไงนะคะอาจารย์จะยกนิยามมาเลยนะคะ entropy นะคะ entropy ตัว S คือความร้อนที่ถ่ายเทในกระบวนการที่ผันกลับได้นะคะต่ออุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ดังนั้นหน่วยของมันจึงเป็นจูลต่อเคลวิน ที่อุณหภูมิคงที่ delta S เท่ากับพลังงานในกระบวนการที่ผันกลับได้หารด้วยเวลา คำว่ากระบวนการใน ความร้อนในกระบวนการที่ผันกลับได้นี่คือหมายความว่าระบบมันอยู่ในสมดุล นะสามารถที่จะไปข้างหน้าหรือย้อนกลับได้และอุณหภูมิตรงนี้คือเป็นอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ในขณะที่ถ้าพลังงานความร้อนนั้นนะคะ ผันกลับได้และที่ความดันคงที่ด้วย นะตัวแปร Q reversible ตรงนี้ก็จะกลายเป็น delta H คือ enthalpy นะคะของระบบ สำหรับตัวอย่างการหา delta S ของปฏิกิริยานะคะอาจารย์จะขอข้ามไปก่อนนะคะ คราวนี้มาทำนายแนวโน้มของ entropy นะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่หนึ่ง entropy จะเพิ่มขึ้นถ้าอุณหภูมิสูง โอเคไหมคะตัวอย่างที่อาจารย์ยกออกมานี่คือตัวอย่าง entropy ของโลหะทองแดง นะคะที่อุณหภูมิ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ค่า entropy จะค่อยๆสูงขึ้นนะคะการที่ entropy มันสูงขึ้นนะคะก็เนื่องจากว่า พออุณหภูมิมันสูงนะคะ มันก็มีพลังงานมากขึ้นถูกไหมคะ พอมีพลังงานมากขึ้นมันก็เคลื่อนที่ มากขึ้น ดังนั้น เอนโทรปีของมันจึงสูงขึ้นนะ อันที่สองนะคะ เอนโทรปีของการละลายของแก๊สในสารละลายนะจะมีค่าน้อยกว่า เอนโทรปีของแก๊สเสมอ นะคะ แก๊สมันมีความไม่เป็นระเบียบสูงถูกไหมคะ ฉะนั้นมันมีค่า เอนโทรปีอยู่ค่าหนึ่ง แต่ถ้าเราเอาแก๊สไปละลายน้ำ นะหรือไปละลายในสารละลาย เอนโทรปีของมันจะลดลง แต่ในขณะที่ถ้าเอาแก๊ส สองชนิด สามชนิดมารวมกันนะคะ เอนโทรปีของแก๊สผสมจะมีค่าเพิ่มขึ้นนี่จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าแก๊สละลายในแก๊ส เอนโทรปีจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าแก๊สละลายในน้ำหรือละลายในสารละลาย เอนโทรปีจะลดลงนะคะ ตัวถัดมานะคะก็คือ delta S ของสารละลาย นะคะจะมากกว่า delta S ของสารตอนที่มันเป็นของแข็งหรือของเหลว โอเคไหมคะ เช่นโซเดียมคลอไรด์อลูมิเนียมไตรคลอไรด์หรือเมทานอลตอนที่มันเป็นของแข็งหรือของเหลว ถ้าเป็นโซเดียมคลอไรด์เป็นของแข็งใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเมทานอลก็คือเป็นของเหลว ตอนที่มันเป็นสารบริสุทธิ์ตรงนี้ค่ะ มันมีค่า entropy อยู่ค่าหนึ่ง ในขณะที่พอมันเป็น aqueous เป็นสารละลาย entropy ของโซเดียมคลอไรด์เพิ่มขึ้น entropy ของเมทานอลเพิ่มขึ้น แต่มีของอลูมิเนียมไตรคลอไรด์หนึ่งตัวที่ลดลง นะโดยปกติ ถ้ามันละลายนะคะ entropy มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ของอลูมิเนียมไตรคลอไรด์เนี่ยมันลดลงนะคะ ทั้งนี้ก็เนื่องจากนะคะ เนื่องจากว่าอลูมิเนียมไตรคลอไรด์นี่เป็นข้อยกเว้นนะคะ คือพอมันละลายน้ำปุ๊บเนี่ย มันเกิดพันธะไฮโดรเจนนะพอเกิดพันธะไฮโดรเจนปุ๊บ มันก็เลยเหมือนกับว่ามี มีความเป็นระเบียบนะคะ มีการจัด รูปร่างของมันมีพันธะไฮโดรเจนกับน้ำ มันก็เลยทำให้ค่า entropy มันลดลงนะคะ คราวนี้สถานะนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็คือ แก๊ส entropy จะสูงที่สุด แล้วก็ถัดมาก็เป็นของเหลว และตัวที่มี entropy น้อยที่สุด หรือมีความเป็นระเบียบสูงสุดก็คือเป็นของแข็ง อันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้ดูระหว่างสารชนิดเดียวกันตอนที่มันเป็นของแข็ง แล้วเป็นแก๊สค่าเป็นยังไงนะคะ หรือเป็นของเหลวแล้วตอนเป็นแก๊ส entropy มันเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะคะ คราวนี้ตรงนี้นะคะก็จะ ให้ข้อมูลเหมือนกันนะคะ คือแกน x เนี่ยเป็นอุณหภูมิ แกน y เป็น entropy นะคะ ถ้าเป็นอุณหภูมิต่ำๆสารมีสถานะเป็นของแข็ง ฉะนั้น entropy ของมันจะมีค่าน้อย พอมันรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้น มันเริ่มเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลว entropy มันเพิ่มขึ้น แล้วพอเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปอีกนะคะ entropy เพิ่มขึ้นจน อยู่ในสถานะแก๊สที่ entropy มากที่สุดนะคะ คราวนี้ถ้าพิจารณาขนาดอะตอมและความซับซ้อนนะคะ ยิ่งขนาดอะตอมมีค่าใหญ่ขึ้น อันนี้ลิเธียมอยู่บนสุดของตารางธาตุใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ในหมู่เดียวกันเนี่ยซีเซียม ซีเซียมมีขนาดใหญ่ที่สุด ดังนั้นเอนโทรปีของมันก็มากที่สุดนะคะหรือถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นไฮโดรฮาโลเจนนะคะ เป็น หมู่เจ็ดทั้งหมดนะคะ แต่ว่า เป็นสารกลุ่มที่มี ไฮโดรเจนเป็นสารประกอบทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวที่มีขนาดใหญ่สุดนะคะคือไอโอดีนนะคะไฮโดรไอโอดิกเนี่ยจะมีค่าเอนโทรปีสูงที่สุดนะคะ หรือตัวอย่างตัวนี้นะคะ เป็นโซเดียมคลอไรด์อลูมิเนียมไตรคลอไรด์มีคลอไรด์อยู่สามตัว นะเอนโทรปีของมันสูงนะสูงกว่า ในขณะที่ตัวที่เป็น ฟอสเฟตตัวนี้นะคะ มีอะตอมเยอะนะคะ มีทั้งฟอสฟอรัสทั้งสี่ตัว ออกซิเจนทั้งสิบตัว ฉะนั้นเอนโทรปีของมันจะสูงขึ้น หรือแม้แต่กลุ่มที่เป็นไนโตรเจนเหมือนกันนะคะ ยิ่งมีความซับซ้อนของโมเลกุลมากขึ้น มีอะตอมมากขึ้น เอนโทรปีก็มากขึ้น การที่มันมีอะตอมมากขึ้น มันมีการสั่นของโมเลกุลที่ซับซ้อนขึ้น ดังนั้นความไม่เป็นระเบียบของมันจึงสูงขึ้นนะคะ หรือแม้แต่สารที่เป็นกลุ่มไฮโดรคาร์บอนนะคะ พอจำนวนคาร์บอนเพิ่มมากขึ้น นะคะ เอนโทรปีก็จะสูงขึ้น ถูกไหมคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ขึ้นมาเรื่อยๆ ในขณะที่ตัวนี้ ซี ห้า เหมือนกันนะคะ ซี ห้า เอช สิบ แล้วก็ ซี ห้า เอช สิบ แต่ตัวนี้เป็น เป็นวงนะคะ เป็นวง พอมันเป็นวงปุ๊บ ถึงแม้จะเป็นคาร์บอน ห้า ตัวเหมือนกันนะคะ แต่พอเป็นวง เอนโทรปีของมันลดลงนะคะ ฉะนั้น เอนโทรปีของของสารก็คือขึ้นอยู่ นอกจากขึ้นอยู่กับจำนวนอะตอมแล้ว ขึ้นอยู่ความซับซ้อนแล้ว ยังขึ้นอยู่กับรูปร่างของมันด้วย นะคะ หรือถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้นะคะ ซี สอง เหมือนกันนะคะ ซี สอง เหมือนกัน แต่ตัวนี้นะคะ เป็นของเหลว แล้วก็เป็นเอทานอล ฉะนั้นมันจะมีพันธะไฮโดรเจนอยู่ด้วย ดังนั้น ค่าเอนโทรปีของมันจึงมีค่าน้อยกว่าที่เป็น ซี สอง เหมือนกัน เยอะเลยนะคะ คราวนี้ถ้าดูในภาพนี้นะคะ อาจารย์มีสารสองตัวนะคะ มีโบรมีนจากของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะ กับไอโอดีนที่เป็นของแข็งไปเป็นแก๊ส แล้วคำถามที่อาจารย์ถามก็คือ กระบวนการใดเป็นบวกมากกว่ากันนะคะ คือ delta S อันไหนเป็นบวกมากกว่า คำตอบนะคะ คำตอบก็คือ ยิ่งการเปลี่ยนสถานะ จาก เป็นระเบียบไปเป็นไม่เป็นระเบียบมากเท่าไหร่ delta S ก็จะเป็นบวกมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น ไอโอดีนนะคะ จากของแข็งไปเป็นแก๊สนะคะ การเปลี่ยนแปลงความไม่เป็นระเบียบของมันจึงมีค่ามากกว่านะคะ delta S เป็นบวกมากกว่า ในขณะที่โบรมีนที่เป็นของเหลว มันก็อยู่ห่างๆกันแล้ว และกลายเป็นแก๊สมันก็ห่างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ดังนั้น delta S ของตัวนี้ก็คือลดลงนะคะ เทียบกันแล้วกับไอโอดีน นี่คือไอโอดีนมากกว่าเยอะเลยนะคะ คราวนี้ในการพิจารณา S นะคะ เรามักจะสมมุติให้เป็นระบบที่เป็นโดดเดี่ยวคือไม่มีการแลกเปลี่ยนระหว่างสิ่งแวดล้อมกับระบบนะคะนี้ในกรณีที่เป็นการเปลี่ยนแปลง ที่เราใช้ในการทำนายการเกิดได้ของปฏิกิริยานะคะเราจะใช้สมการตัวนี้ นะคะคือ delta S รวมหรือ delta S ของจักรวาลจะเท่ากับ delta S ของระบบบวกกับ delta S ของสิ่งแวดล้อม ถ้ามันมากกว่าศูนย์ ถ้าการเปลี่ยนแปลงนั้น entropy รวมมากกว่าศูนย์ปฏิกิริยานั้นจะเกิดขึ้นเองได้ ค่ะแต่ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ถ้ามันเท่ากับศูนย์ระบบเข้าสู่สมดุลนะระบบกำลังอยู่ในสมดุล ดังนั้นสมการนี้สำคัญ สมการนี้ก็คือ ในกรณีที่มันเท่ากับศูนย์นะคะ delta S total นะคะในบางกรณีก็คือเรียกว่าเป็น delta S ของ universe ก็ได้นะคะเหมือนกัน ถ้าเท่ากับศูนย์แสดงว่าระบบอยู่ในสมดุล ถ้ามากกว่าศูนย์นะคะถ้าผลรวมมากกว่าศูนย์ การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นเองได้ นะคะเดี๋ยวเราจะค่อยไปคำนวณ delta S ของแต่ละตัวนะคะ คราวนี้ thermodynamics กฎข้อที่สามนะคะกฎข้อที่สาม พูดถึง entropy ของผลึกสารบริสุทธิ์นะคะที่อุณหภูมิศูนย์เคลวินนะคะก็คือที่อุณหภูมิสัมบูรณ์นะคะจะมีความเป็นระเบียบสูงที่สุด นะคะ โมเลกุลไม่มีการเคลื่อนที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะดังนั้น entropy ของมันเท่ากับศูนย์ นะคะ ทีนี้ จากกฎข้อที่สองนะคะถ้านักศึกษาดูสมการนี้นะคะการจะทำนายได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นเองได้หรือไม่นะคะต้องพิจารณาทั้ง delta S รวม ก็คือ delta S ของระบบและของสิ่งแวดล้อม ต้องมากกว่าศูนย์ต้องต้องคิดทั้งสองตัว ดังนั้นในการทำนายโดยใช้ตัวแปร entropy นะคะมีความยุ่งยากนะคะมีความยุ่งยากเพราะต้องหาทั้งสองตัว นำมาสู่ตัวแปรตัวใหม่นะคะหาตัวแปรตัวใหม่ซึ่ง คิดเฉพาะของระบบเท่านั้นซึ่งก็คือตัวแปรพลังงานอิสระกิบส์นะคะ delta G ซึ่ง ถ้าเรามาดูที่มาแบบสั้นๆนะคะว่า delta S universe เท่ากับของระบบบวกกับของสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าที่ความดันและอุณหภูมิคงที่นะที่ความดันอุณหภูมิคงที่ delta S ของสิ่งแวดล้อมคือจะหาได้จาก delta H ของระบบ หารด้วยอุณหภูมินะเสร็จแล้วเราแทนค่า ตัวนี้นะคะเข้าไปในนี้ เข้าไปในนี้ ซึ่งนะคะ เนื่องจากว่าถ้าถ้าระบบดูดสิ่งแวดล้อมจะคายถูกไหมคะถ้าระบบคายสิ่งแวดล้อมจะดูดดังนั้นเครื่องหมายตรงนี้จึงตรงกันข้ามนะคะจึงเป็น delta S system ลบ delta H system หารด้วย อุณหภูมิเสร็จปุ๊บจัดรูปนะคะจัดรูป ซึ่ง เราเอาเครื่องหมายตัวนี้นะคะติดลบมาไว้ข้างนอกจัดรูปใหม่นะคะจัดรูปใหม่เราจะเห็นว่าเนี่ย T คูณ delta S U ซึ่งเป็นของจักรวาลเท่ากับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะเนี่ย ไม่ว่า H หรือ S ก็มาจากระบบอย่างเดียว ดังนั้นตัวแปรที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้มันคือ delta G โอเคไหมคะ ซึ่ง delta G เท่ากับ delta H ของระบบลบ T delta S ค่ะถ้า G น้อยกว่าศูนย์ปฏิกิริยาเกิดเองได้ ถ้า G เท่ากับศูนย์ก็คืออยู่ในสมดุล ถ้า G มากกว่าศูนย์เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองไม่ได้ในทิศนั้น แต่ทิศตรงกันข้ามเกิดขึ้นเองได้ นะคะซึ่งการหา delta G นะคะจะหาได้สองวิธี นะคะจะเป็นวิธีคล้ายๆการหา delta H delta S หรือการหาโดยใช้ความสัมพันธ์ ของสมการนี้ก็ได้นะคะซึ่งอาจารย์จะ พาเราคำนวณในคลาสนะคะ